สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชจะพามาเก็บเอ่อหมากแครอทต้นแครอทนะคะ ต้นหญ้าใหญ่อวบมากนะคะอวบมากเลยนะคะ หญิงนุชปลูกไว้โดดเติบแล้วนะคะนี่อยู่หม่องนี้บ่มาเก็บจากเทื่อ มันก็ขึ้นใหญ่แบบ เอ่อต้นใหญ่มากๆเลยนะคะหญิงนุชบ่เคย บ่ได้มาเก็บมันโดนแล้วนะคะจะพามาดูซิว่า มันจะมีอันแครอทสีแหล่ๆพร้อมไหมพี่น้อง อย่าลกอันนี้ออกก่อนหญ้าค่ะเว้ย มันหญ้าตัวไหนว่ามันหญ้าพี่น้อง แครอทตัวน่ะนี่สีม่วงกันบ่ ต้นมันสีม่วงหัวมันก็สีม่วงนี่ อันนี้หญ้ามันหั่นนะคะว่ามัน หญ้ารถนะลกออก เห็นบ่ เห็นบ่เห็นสีม่วงบ่ นะคะ สีม่วงนะคะ เราก็จะมาดึงออกนะคะ มันดูว่าสีมันหัวมันเป็นทรงใดพุทธาพี่น้อง ป๊าดฝีมือข่อยคือสุดยอดเถอะ สีม่วงนะคะ ทุกคนดูสิอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยมาครั้งแรกในชีวิตข่อยด้วยนี่ นี่นะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงอันนี้ก็สีสีสมแครอททั่วไปนะคะ ต้นมันยาวยาวนะคะงามหลายนะคะพุทธา เอาไปกินกับลาบแซ่บซะเด้เนี่ยพี่น้อง ต้นเอ่ออันใบแครอทนะคะ เห็นบ่มันงามส่ำใดพุ่นงามบ่ หัวใหญ่นะคะ ข้างในนี่ก็มีอีกนะคะถมไว้ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่นะคะ แต่ว่าเราบ่ดึงเนาะ เพราะว่าหญิงนุชดึงหลายแล้วนะคะ เอาไว้ให้มันใหญ่ๆกว่าเก่าเนาะดึงแต่หญ้าออก ดึงหญ้าออกนะคะ ป๊าดไปเลยงามคัก อันต้นหอมเด้อเนี่ยผักหอมนะคะ มีอีกเด้สีม่วง เพราะว่าหญิงนุชจำได้ว่าหว่านไว้หลายต้นอยู่นะคะ หรือว่ามีต้นเดียวเด้สีม่วง นี่มีแต่สีทั่วไปตัวนี้ หลายอยู่หลายอยู่นะคะบ่ต้องลกมัน อันนี้ลกให้เบิ่งซื่อนะคะ ลกให้เบิ่งนะคะ ทุกคนจ้าพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนบ่ เอ่ออันนี้เอ่อเป็นเอ่อ แครอทม่วงนะคะพุ่นน่ะเบิ่งต้นมันสูงสูงนะคะเพียงแอว ไปเฮามาเมื่อบ้านเซา เซาลก <laughs> ลกหลายแล้วนะคะไปทุกคนสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ